ตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวเล่าขำครับ
ครับ
ทาง MV ห้า จันทร์ถึงพฤหัสห้าทุ่มโดยประมาณนะห้าทุ่มเศษถึงเที่ยงคืนครับ
ทาง เอ วีห้า
ปฏิ
ครับ
ปฏิทินนี่มีจำนวนจำกัดนะ
ครับผม
บอกไว้ก่อนนะไม่ได้มีเยอะนะครับฉะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะได้
อ่า ครับ
เอส เอ็ม เอส มา สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง แล้ววงเล็บว่าปฏิทินแค่เดี๋ยวเราจัดส่งให้ถึงบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ครับ จ้า
แล้วก็โทรศัพท์วันละวันละหนึ่งท่าน
หนึ่งท่าน
แล้วเดี๋ยวจัดส่งไปให้เช่นกัน
ในช่วงเรื่องเล่า
อ่าช่วงนี้แหละช่วงเล่าเรื่องขำนี่แหละ
ครับผมทาง ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดถึงแปด นะครับ
ครับก็เรียกว่าเป็นปฏิทินที่มีทั้งหลายๆรายการนะซึ่งอยู่ในเครือของ เอ็ม วี ของเราเนี่ยนะ
มีหมดเลย
อ่าเป็นมีทั้งรายการเจาะข่าวเล่าขำรายการนี่แหละประเทศไทยโดยไม่ต้อย
ครับ
รายการพักบ้างอะไรบ้างของพี่จิ๊กนวรัตน์
ครับ
อีกหลายๆรายการนะฮะครับ
แต่รายการนี้หล่อสุดครับ
รายการนี้เท่สุดเรามาโชว์นะครับผมนี่ของเรา
นะครับนี่นี่นะฮะหล่อสุดครับ
เอาอ่านได้เพจหน่อย
ครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนครับเม้งอะไรเนี่ย เมื่อกี้คุณเม้งใช่ไหมเม้งสามโคก
เม้ง
ครับผม
อ๋อครับผม
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวจะอ่านไปเรื่อยกันแล้วกันไม่เสียเวลาช่วงนี้ครับผม
นะ ช่วงนี้ครับ
อ่า
ครับผมช่วงนี้ช่วงเล่าเรื่องขำ
ถ้าคนอีสานบ้านผมเอิญว่าแขวเงื้องแขวซวก
แขวเงื้องอ๋อเหรอ
แขวซวกแขวเงื้อง
แล้วถ้าฟันหัก
เออ
ฮะ
ฟันหัก
ฟันหักเหรอ
อ่า
เอาก็หักสิฟันหักด้วย
อ๋อแล้วฟันโยกอ่ะ
ฮะ
ฟันโยก
แขวคุยเออ เอ้าพูดถึงมาแล้วโทรศัพท์มาเล่าเรื่องขำแล้ว
ครับผม
อ่าปีมาพี่ตาขอให้เจาะข่าวเล่าขำรวยๆเงินทองคือกักขอบคุณพี่ตาเฮียชัยนะครับ
ขอบคุณครับ
เช่นกันครับ
ครับผมครับ
พี่
เช่นกันนะครับรวยๆเช่นกันครับ
อ้าว อ่า
สายถักทางบ้านมาแล้วครับผม
ครับเขาบอกขนองเหมือนมาออกศึก
โอ้
สายทั้งบ้านมาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรเอ่ย
จารุกันค่ะ
ใครนะฮะ
จารุกันค่ะ
อ่าใครวะ
โอ้โห
ขอช้าๆชัดๆนะครับ
จารุกันค่ะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อยู่สมุทรสาคร
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจารุกันค่ะ
จารุกัน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
ไม่ใช่จารุพันธ์นะ
ผม
ไม่ใช่ จารุกัน
จารุกันอยู่
ครับผม
ค่ะ
สมุทรสาครแล้วมหาชัยมหาชัย
สมุทรสาคร มหาชัย มหาชัย
อ๋อเป็นไงฮะรายการเรามานานยัง
เพิ่งจะดูเมื่อไม่กี่วันนี้เองอาทิตย์ที่แล้ว
อ่ะ อ้าวเห็นไหมดูแล้ว ดูแล้วเป็นไงสนุกไหมครับชอบไหมครับ
ชอบสนุกก็อยากเล่าเรื่องขำเหมือนกัน
น่าดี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 
โอ้ได้ครับได้ครับ
แต่ไม่รู้จะขำหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรขอให้เล่ามา
ตอนนี้ ค่ะเล่าเรื่องขำเนี่ยหมายถึงว่าประสบกับตัวเองหรือว่าเราดูในหนังสือแล้วเรามาเล่าอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้เลยได้เลยครับประสบตัวเองก็ได้ในหนังสือก็ได้
เหรอ อ่ะ
ได้หมดครับ
ในหนังสือก็ได้
ได้หมดได้หมดนะได้
ได้หมด
ได้หมด
หมด
เล่าสองเรื่องนะ
เรื่องเดียวพอ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าใหม่
อ่า
ได้
อ่าเพราะว่าถ้าสองเรื่องเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้เล่า
ได้ค่ะ
เอาเรื่องแรกจัดเรื่องอะไร
เอาเรื่องเอาเอาเรื่องบนไว้กี่ที
อ่ามาบนไว้กี่ทีครับมามา
อ่ะ เล่าเลยนะคะ
เอาเลยมา
ค่ะมี
ว้าจุ
ยัง
ยัง
เยอะแล้วเอาเอา
เอ่อ มีชาวนาอยู่อยู่บ้านหนึ่งเขาอยู่กันสามคนมีเอ่อลูกเขยแล้วก็ลูกสาวแล้วก็แม่ยาย
ครับ อืม ครับ
แล้ววันหนึ่งลูกเขยเนี่ยเขาเอาเอาควายเนี่ย
อืม
ไปไปไถนาแล้วก็ผูกควายไว้ตัวเองก็นอน
อ่า
พอนอนหลับไปเนี่ยตื่นขึ้นมาควายหาย
เออ
พอควายพอควายหายเสร็จก็หาทั่วหาไม่เจอ
ครับ
ไม่เจอเสร็จก็ไปเจอศาลศาลเจ้าแม่ต้นไทรก็ไปบน
อืม อ่า ครับ
ความที่ตัวเองเนี่ยกลัวความผิดกลัวเดี๋ยวแม่กลับไปแม่ยายต้องว่าต้องนู่นต้องนี่เมียต้องบ่น
อ่า
เขาก็ไปบนบนว่าเนี่ยถ้าถ้าเจอควายนะภายในสามวันเจ็ดวันน่ะ
อืม อืม
เขาจะหลับนอนกับแม่ยายคือความที่เขา
โอ้
อ๋อ
ตกใจเขาก็บนว่าจะถ้าถ้าสำเร็จถ้าเกิดได้เจอควายเนี่ยเขาจะหลับนอนกับแม่ยาย
โอ้
คือเขาบนไปอย่างนี้นี่
ครับ
อืม
พอกลับไปบ้านเขาก็เครียดแล้วเขาก็ไปเล่าให้เมียฟังว่าเนี่ยเขาบนไปอย่างนี้
อืม อ่า ครับ
สองคนผัวเมียก็นั่งเครียดนั่งปรึกษากัน
อ่า อ่า
แล้วแม่ยายก็กลับมาก็ถามว่ามีเรื่องอะไร
อ่า
เขาก็เล่าให้แม่ยายฟังว่าเนี่ยควายหายแล้วเขาบนไปอย่างนี้แม่ยายก็นิ่งเฉย
อืม
คือเฉยนี่ไม่รู้ว่าตัวเองว่าคือห่างหายมานานหรือยังไงไม่รู้นะตัว
อ่า
อ่าใช่
เองก็บอกว่าอ่ะ
อืม
ก็ภาวนาขอให้เจอควาย
อืม
ขอให้เจอควายตอนนี้บังเอิญวันที่ห้าเนี่ย
อ่า
มีคนเอาควายมาคือคือ
เอ้า
เอ่อผู้ใหญ่เนี่ยอ่ะจับควายมาได้เนี่ยว่าใช่ใช่ใช่ควายของไอ้ทิพย์ไหมไอ้ทิพย์บอกใช่
เออ
ความที่ดีใจพอดีใจปนก็ตกใจเสียใจว่าตายหาละกูต้องเอออันนี้พูดไม่ไม่ได้ทะลึ่งนะตายละต้องไปหลับกูต้องไปหลับนอนกับแม่ยายจะทำยังไงดีอ่ะสองคนผัวเมียก็ต้องมานั่งเครียดอีกเพราะเจอควายแล้วนี่ทีนี้ไม่แก้บนไม่ได้เพราะ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อืม
อ่า
ศาลเนี่ยถ้าไม่แก้บนแล้วมันจะมีอันเป็นไป
ถูกต้อง
ครับ
พอแม่ยายได้ข่าวว่าเจอควายแม่ยายก็รีบกลับมาที่บ้าน
อ่า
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 ถามไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์เองเจอควายแล้วเหรอไอ้ทิพย์บอกเจอแล้วแม่อ่ะแล้วเองจะทำยังไงเรื่อง
อ่า
อ่า
แก้บน
เออ
ไอ้ทิพย์ก็บอกว่าก็ต้องทำตามนั้นนะแม่คือเราบนไว้แม่ก็
อ่า
เออ
บอกว่าอ่ะงั้นคืนนี้นะสองทุ่ม
เออ
อ่ะแม่ก็จะไปรอที่ห้อง
เออเออ
พอสองทุ่ม
เออ
ไป พอสองทุ่มไอ้ทิพย์
เอา อย่าเพิ่งขำที่เล่าให้จบก่อนดิ
สองทุ่มแล้วยังไงครับ
ไอ้ทิพย์ก็ไอ้ทิพย์ก็เครียดกับเมียทำไงเมียก็บอกว่าเนี่ย
เอาเออ
คือเมียก็คือไปข้าวขายไม่ออกคือนั่นก็แม่พี่อ่ะพี่เอ่อหลับหูหลับตาทำไปเถอะพี่
เออ อ่า เออเออ
อ่า
หนูหนูไม่ไม่ถือสาหรอก
เออ
อ่า
เพราะยังไงแม่ก็ไฟเขียวให้แล้ว
อ่า อ่าก็
พี่รีบไปแล้วพี่ก็รีบมาละกัน
อ่าอ่า
อ่า
คือแต่แม่เนี่ยอายุ ยุมากแล้วพี่ก็เพาๆหน่อยอ่ะ
แน่
เนี่ยไอทิศก็เสร็จไปห้องแม่ยายคือ
อ่า อ่า
ครับ
ตัวเองไม่ได้ชอบเราคือเครียดแต่ว่าด้วยความที่ตกใจบน
อ่า ครับ
พอเข้าไปแม่ยายก็อาบน้ำแต่งตัวรอนอนรอ
อืมอืม
นอนรอลูกเขย
อืม
พอเข้าไปถึง
อ่า
ก็ ปฏิบัติการภารกิจเสร็จเรียบร้อยคือได้หลับนอนกับแม่ยายคือเพื่อทำให้เสร็จเสร็จเร็วๆแล้วตัวเองจะได้กลับกลับไปที่ห้องเมีย
อ่า ครับ ครับ
แม่ยายพอเสร็จแล้วแม่ยายก็ทัก
อืม
คือความที่เราไม่รู้หรอกแม่ยายเนี่ย
อืม
คือไม่ได้เจอมานานหรือติดใจก็เลยทักไอ้ทิศไอ้ทิศ
อ่า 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 อืม
เอ็งคิดไว้เอ็งคิดให้ดีนะว่าเอ็งอะบนไว้กี่ที
อ่า
อ่า
อ่าดนตรีมาดนตรีมา
ดนตรีมา
เออ
บนไว้คือแม่ยายติดใจเลยถามไอ้ทิศ
โอเค
คุณจะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณ
คุณจารุกันครับอย่าเพิ่ง
จารุกันเดี๋ยว
อย่าเพิ่งวางสายนะครับ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวทางเราจะส่งปฏิทินให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะขอที่อยู่แล้วก็เดี๋ยวส่งปฏิทินไปให้
ครับ
ได้ได้ค่ะ
โอ้เล่าชัดเจนฉะฉานมากขอบคุณมากเดี๋ยววันต่อต่อไปเล่ามาอีกนะเดี๋ยวโทรมาเล่าให้ฟังอีกนะ
ได้ได้เรา
ขอบคุณคุณจารุกันครับจารุกัน
สุดยอดจารุกันครับ
จารุกันจากมหาชัยเอามีอีกสายรอหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อ่านี่พี่นันแน่ๆเลยเนี่ย
วันนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะ
ฮะ
วันนี้เป็นผู้หญิงหมดเลย
ผู้หญิงหมดเลยรู้ๆพี่นันจากหนองแค
ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับพี่
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
โอ้โห ดูสิเนี่ยสวัสดีปีใหม่ที่ส่งข้อความมาให้
ฮะ
ครับ
อ่าเหรอ
ค่ะขอสามหนุ่มสามหล่อมีความสุขเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ
อ่า
อยากได้ปฏิทินคงไม่ทันแล้วล่ะ
มี ฮะ
อยากไป
ทันไหมเนี่ย
ถ้าปฏิทินเหรอวันนี้คนเดียวแล้ว
แต่แต่
ยังไม่มีใครส่ง
โอ้แต่
เอส เอ็มเอส เลยนะ
เอเอเอสเมื่อกี้ส่งมาเปล่า
ยังไม่มีเลย
ไม่เมื่อกี้พี่พี่นันก็ส่งมาไม่ใช่เหรอ
มีส่งมาป่ะครับ
อ่า
อ่าส่งมาเดี๋ยวส่งไปทางเอเอสเดี๋ยวติดต่อกลับไป
ครับผม
ส่งไม่เป็น
ส่งไม่เป็นด้วย
อ่าส่งไม่เป็นด้วย
อ้าวโทรไปหนึ่งเดียว
อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ให้ที่อยู่ไว้แล้วกัน
ส่ง
อ่าอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวให้ที่อยู่ไว้นะ
ค่ะ
มี
เพราะ
นี่ก็ขำเหมือนกันนะ
แล้ว เอาเรื่อง
แต่ว่าเราจะส่งพรุ่งนี้เราไม่ได้ส่งวันนี้วันนี้ได้หมดไปแล้ว
ครับ
แล้วให้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
ครับผม
มีเรื่องยาวไหมฮะยาวไหม
สั้นๆนะครับพี่
ไม่ กันนิดเดียว
อ่าได้ครับผม
อ่ะมามามา
สมัยนี้เขาชอบย่อใช่ไหมล่ะ
อ่า
ครับ
เออย่อนิดจะอะไรนะเออสสคส
ครับ
อืม
เอออะไรอะไรที่เขาย่อๆกันนะฮะเดี๋ยวนี้
อ่าอ่า
ส่งความสุข
ก็อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ย่อเหมือนกัน
อ่า
อะไรล่ะก็
ไม่ใช่
ย่อก็ก็ก็มารอสอสอไอก็ ก็มารอสอสอถอสอ
อ่า
ทอกระดอทอ
อ่าแปลว่า
เออ แปลว่า
อาศัยพ่อกระดุมเลี่ยมทอง
อ๋อ
อ๋อ
อ่าโอเคครับดนตรีมา
มาดนตรีมาสั้นๆมากระดอทอได้มา
<laughs>
เออ
โอเคโอเคได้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 
อ่าอ่ะยังไงได้ติดต่อหลังไมค์นะเดี๋ยวไงจัดปฏิทินไป
อ่า ครับผม
ขอบคุณครับพี่นันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับ อ่าอะไรพี่ชาเขียวยังไม่หายหนาวอีกเหรอครับอีอีโอ
ครับผม
อันนี้ก็หายแล้วแต่ว่าสไตล์วัยรุ่นนะ
ครับผม
ดูลินหุ้ยกับลินปิงนึกถึงไม้กับซูซูเลยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เออไม้กับซูซู
ไม้กับซูซู
ลิงไงครับผมครับผม
ที่ที่จังหวัดลพบุรี อ่านะฮะ
เอ้าช่วงหน้าดีกว่าครับ
เมื่อกี้เห็น
ไปไหน
ปฏิทินเฮียชัยส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า
ครับผม
อยากได้ปฏิทินครับเฮียชัยกับคุณตานะ
ครับ จัดให้ไหม
ขอบคุณมาก
จัดให้เลย
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยว เอส เอ็ม เอส เราให้สองท่านอยู่แล้ว
เอ็มเอสให้สองท่านอยู่แล้วครับโอ
ครับ
ครับผม
เคครับช่วงหน้าครับคลิปขำขันรอท่านอยู่ครับ
อ่า ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุม